ช็อปเลย44 TikTok Shop ช้อปที่ใช่ ได้ที่ชอบ ซื้อง่ายส่งฟรี TikTok Shop มีส่วนลดมากมายให้เยอะถูกใจ ที่ TikTok Shop ชอบสนุก แค่คลิกง่ายๆ ครบจบในที่เดียว โปรโมชั่นดีๆ มี flash sale มากมาย คุ้มอย่างนี้ต้องช็อปกระจาย ช็อปเลย
ก็รู้สึกยังไงใช่ไหมคะที่ได้เป็นแคมเปญพรีเซนเตอร์ก็รู้สึกดีใจแล้วก็สาแก่ใจสุดๆเลยที่ได้เป็นเพราะว่าเราอ่ะเล่นทุกวันเล่นมาทุกยุคทุกสมัยตั้งแต่โควิดช่วงแรกจนถึงแบบเอาละแต่ว่าการที่เราเล่นมาทุกวันเนี่ยมันได้ผลจริงๆนะคะเพราะว่าเหมือนเขาก็เห็นว่าเราสามารถ represent ความเป็น TikTok ได้ด้วยแล้วยิ่งตอนนี้นะคะ TikTok เนี่ยกำลังจะมีแคมเปญใหม่ล่าสุดนะคะ TikTok Shop 44ลดร้อนแรงนะคะก็คือเป็นแคมเปญที่ลดร้อนแรงสุดๆแห่งปีแน่นอนนะคะอยากให้ทุกคนรอชมในไลฟ์กันนะคะ สินค้าล่าสุดที่สั่งซื้อไปใน TikTok Shop นะคะคือขนุนอบกรอบส่งนอก1แถม1 159 บาทแถมตอนนี้นะคะคือมีโปรส่งฟรีด้วยยิ่งหักลบเข้าไปใหญ่เหลือ 80 บาทเองอะ ปังมากจะสามารถ cash on delivery ก็ได้หรือว่าจะสามารถ QR code ผ่านธนาคารก็ได้บัตรเครดิตก็ได้โหง่ายเกินสบายสุดๆก็แคมเปญ TikTok Shop 44ลดร้อนแรงนะคะก็อยากให้ทุกคนมาช็อปกันเยอะๆแล้วก็ใครที่ยังไม่ลองเล่น TikTok Shop นะคะอยากให้ลองกดเข้าไปดูไหนๆก็ถ่าย TikTok อยู่แล้วดูคลิปดูของกินอะไรอยู่แล้วก็ลองกดเข้าไปซื้อลองมาเล่นดูนะคะรับรองว่าติดใจแน่นอนโอเคนะคะใครที่ถ่าย TikTok แล้วเต้นก็แล้วเล่นมุกก็แล้วนะคะอย่าลืมกดไปฟีเจอร์ใหม่นะคะตรงข้างล่างนะคะจะมีเป็น card อยู่นะคะก็กดเข้าไปได้เลย TikTok Shop นะคะแล้วก็ช็อปวนไปเลยดูวนไปเลยนะคะอย่าลืมนะคะแคมเปญนี้เจอกันแน่นอนลดร้อนแรงจริงๆค่ะ